โอ้ย ฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วเด้อพี่น้อง บัดทีนี้ ฮอดหม่องแล้ว ฮอดหม่องแล้ว โอ้ย หล่นเต็มพื้นอยู่ มาแต่สะออน มาแต่เสียดายแท้ โอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งทางใต้เด้อ ว่ามันเห็ดละโงก <laughs> ว่ามันเพิ่นปลูกเห็ดละโงก แหม เหลืองเต็มพื้นเลย อวยห่วยไอหายเลย อาลุงชาติเตรียมอุปกรณ์บัดทีนี้ ฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้ว หัวดีคักบ่
แยก แยกแม่ แยกกองต่างหากเด้อ เดี๋ยวไปเก็บก็ได้ กองไปเลย
นี่ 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 โอ้ย ก้นสอน ก้นสอน คือดกแต่ว่าอันนี้แหม <laughs> โอ้ย ละมันแฮง ละมันแฮง เอาลงมาเร็วๆ โอ้ มีฟาดลง ฟาดลงเลยเตะ
มันบวกกัน เอาใส่เสียมันออก เสียมันนี่ อันนี้จ้ะ
บ่ บ่ดอกแม่ เอาไปกวนไม่เป็นไร คุณเบ้อ
เอาแบบนี้ละ
ไป เต็มเข่ง
สุกก็แยกต่างหาก
เออ แยก
อันดิบก็แยกต่างหาก
อันสุกกับอันเหิมใช่ไหม อันสุกกับอันเหิม นี่ท่านละซีมอยู่ติไอ้ มีดอยู่ไส นี่ จากต้นสดๆเลย จากต้นสดๆเลยค่ะ อุ๊ย เต็ม โอ้ ปิดท้ายติล่ะลุง
เดี๋ยว
ปิดท้าย ปิดท้าย เต็มกระตา เต็มกระตา แล้วก็เต็มรถพร้อม มหาชนกว่าซั่นว่า ข้อยสิเลือกแบบว่า ข้อยสิกินหมดบ่ เลือกหน่วยน้อยๆดอก ย่านกินบ่เบิด ข้อยสิซีมซะเด้ นี่ เอาหน่วยนี่ดอก พอดีพองาม เอาหน่วยนี่พอดีพองาม เหลืองอวยห่วยกำลังงามเลย <laughs> เอา สิมาซีม สิมาซีม มะม่วงมหาชนก หอมหอมพี่น้องค่ะ
ซีมบักม่วงบัด
หอมแฮง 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 ขอกินสักเปียงหน่อย ขอกินสักเปียงก่อน ขอกินสักเปียงก่อนพี่น้อง ป๊าดหอม มหาชนกสุกมามันเทียนี่มันคือหอมเถอะเฮ้อ
ว่าสามเข่งสี่เข่งเลย
นี่ มาเอาอยู่สวนพี่น้องค่ะ กวนกระทะต่อไปจะเป็นมหาชนกล้วนๆเด้อ ทักทายเข้ามาทางแชทเพจป้าเจี๊ยบลุงชาติได้เลย บ่ทักบ่ได้เด้อพี่น้อง <laughs> ถูเอา
มันจังสิได้บักม่วงกวน
ป๊าด ฉ่ำขนาดพี่น้อง ฉ่ำมาก ปกติสิบ่ได้เอาไปกวนเด้อพี่น้อง มหาชนกน่ะส่งออกเหมิด แต่ว่าปีนี้มันดก มันดกแฮง เก็บบ่ทัน บัดที่นี่การคอนเทนเนอร์บ่เข้ามา 10 กว่ามื้อ มันก็เลยเหลือง เพราะว่าเขาเจ้าจะเก็บเอาแต่ลูกแก่จัดน่ะนะ เอาแต่ลูกแก่จัด มันก็เลยเป็นเหลืองเป็นก้นซอน คุณแม่เพิ่นเลยว่ามาเอาไปกวนสู่พี่สู่น้องกินโลดว่าซั่น แซ่บอีหลี
หนึ่งสอง
อาปากสิเลยอยู่หนทางสองเข่งเด้อ
จอดเอาอยู่หนทางอีกสองเข่ง
ครับ
เอาเที่ยวเลย
อึบ
มันคือตั้งแต่นี้คือตัวลูกอีกคน
เอาบะม่วงไปหลายแท้ บ้านบ่มีบ่
อยู่บ้านบ่มีบักม่วง มะม่วงมหาชนกพี่น้องเอามารถหนึ่งแล้วก็ต้องมาเลี้ยงไว้ก่อน เอามาเลี้ยงไว้ก่อนนะคะ แล้วเราจะสิคอยเลือกเอาว่าอันใดสุกก่อนสุกหลังเนาะ อันใดสุกหลายก็สิปาดเอาแต่เนื้อไปกวนก่อน ที่เหลือก็นี่ลุงชาติก็จะเรียงไว้แบบนี้เลย สวยๆเลย ป๊าด มางามคักแท้